เกมเมอร์ต้องระวัง Steam เผยฟีเจอร์ใหม่ ช่วยตรวจจับปัญหาระบบก่อนเล่นเกม เกมเมอร์หลายคนอาจไม่ค่อยรู้ว่าความปลอดภัยของเครื่องมือเล่นเกม ไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่ยังมีส่วนสำคัญกับการป้องกันการโกง Anti-Cheat ในเกมออนไลน์อีกด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Microsoft เปิดตัว Windows 11 ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้เล่นเริ่มรู้จักคำศัพท์ใหม่ๆ เช่น Trusted Platform Module TPM และ Secure Boot เพราะนี่คือข้อกำหนดหลักในการติดตั้ง Windows 11 อย่างเป็นทางการแต่สำหรับผู้ใช้ที่ยังใช้ Windows 10 หรือระบบเก่ากว่านั้นฟีเจอร์เหล่านี้อาจดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมถ้า ว่าไป แต่แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเกมยอดนิยมอย่าง Call of Duty หรือเกมอื่นๆ บางเกมถึงไม่สามารถเปิดได้บนเครื่องของคุณ คำตอบอาจอยู่ที่การตั้งค่า Secure Boot และ TPM ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยตรวจสอบความถูกต้องของระบบปฏิบัติการก่อนการติดตั้งเกมปี สองพันยี่สิบห้า ฟีเจอร์เหล่านี้กลายเป็นประเด็นอีกครั้ง เพราะหลายเกมเริ่มใช้เป็นเงื่อนไข ในการทำงานของระบบ Anti-Cheat หากเครื่องของคุณไม่ได้เปิดใช้งาน Secure Boot และ TPM อาจทำให้เกมไม่สามารถเปิดได้เลย Valve ได้ปล่อยอัปเดตใหม่ใน Steam Client เวอร์ชัน Beta ที่ช่วยให้ผู้เล่นตรวจสอบได้ง่ายว่าเครื่องของคุณมีการเปิดใช้งาน Secure Boot และ TPM อยู่หรือไม่โดยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ในหน้า Help System Information ซึ่งจะแสดงสถานะของระบบอย่างชัดเจน นอกจากนี้ข้อมูลนี้ยังถูกเก็บไว้ใน Steam Hardware Survey ทำให้ Valve สามารถวิเคราะห์จำนวนผู้เล่นที่มีหรือไม่มีการตั้งค่าเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ ทำไมการตรวจสอบเหล่านี้ถึงสำคัญ ผู้เล่นหลายคนอาจไม่เคยเข้าไปแก้การตั้งค่า BIOS หรือ ยู อี เอฟ ไอ ของเครื่องเลย ดังนั้นฟีเจอร์ใหม่ของ Steam จะช่วยบอกได้ทันทีว่าเครื่องของคุณ พร้อมหรือไม่ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปหาวิธีตรวจสอบเองสิ่งนี้สำคัญมาก เพราะเกมยอดนิยมหลายเกมอาจไม่สามารถรันได้หากไม่ผ่านเงื่อนไขของ TPM และ Secure Boot การมีตัวช่วยบอกสถานะใน Steam จะช่วยลดความสับสน และให้ผู้เล่นแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น แม้ว่า Steam จะไม่มีคู่มือการเปิดใช้งาน Secure Boot และ TPM ให้โดยตรงแต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญ ที่ทำให้ผู้เล่นเริ่มเข้าใจว่าทำไมเกมถึงไม่สามารถรันได้อย่างไรก็ตาม Valve ยังประกาศอีกด้วยว่า Steam จะยุติการรองรับ Windows 10 แบบ สามสิบสอง บิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า Valve ต้องการให้ผู้เล่นอัปเกรดสู่ระบบที่ทันสมัยและปลอดภัยมากขึ้น สรุปแล้วความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้เล่นเข้าใจปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเกมที่ต้องการระบบ Anti-Cheat ได้ง่ายขึ้น แต่ยังสะท้อนทิศทางของ Valve ที่ต้องการให้ผู้เล่นปรับปรุงระบบให้ทันสมัย สำหรับใครที่เจอปัญหากับเกมที่ต้องการระบบ Anti-Cheat ลองเข้าไปเช็คที่ Steam Help System Information ก่อนเพราะนี่อาจเป็นคำตอบง่ายๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ทันที